ครับพ่อแม่พี่น้องใน FC ทุกท่านนะครับเนาะ วันนี้ก็ นะครับ อ๋อ ครูหนิงเหรอฮะ
ของครูหนิง
อ๋อ เสื้อครูหนิงเอามาแจกนะครับ อ๋อ เสื้อโรงเรียนนะครับ ครับ เป็นเสื้อนะครับเนาะ พ่อนิ่มก็เอามาแจกนะครับ
ใครอยู่ทุ่งนา ที่ยังไม่ได้รับเสื้ออยู่กกอก
ผมยังไม่ได้นะครับ
จ้า
โอ้โห เสื้อนะฮะ ในโพธิได้แล้วนะฮะ
แจกเสื้อลำ
เฮ้ย แต่ว่าเสื้อมันสวยเนาะ น่าจะไม่ร้อนเวลาใส่
ถ้ามันเป็นผ้าแบบตะข่ายจะเย็นนะ
มัน
ใช่ไหม บางๆ ป่ะ
มันเป็นผ้าเขาเรียกอะไรนะ เสื้ออะไรนะ
เสื้อแจก
คอปก เสื้อคอปกแบบ
โปโล
เออ โปโล
ครับ สอเสื้อโปโล
สวยนะ เขาทำดีเลยอะเสื้อ
เสื้อได้เงินด้วยเนี่ย
ฮะ
อ่ะ ดูบรรยากาศ ข่าวดีนะ FC นะ ก่อนแยกย้ายกลับบ้านนะ เราก็มีเสื้อมาแจกทุกท่านนะ
เสื้อด้วยไซส์
ขอบคุณ เสื้อเหลือแต่ไซส์น้อยเด้อค่ะเด้อ
รับทั้งเงินรับทั้งเสื้อครับ
ฮะ เกิดอะไรขึ้น
นี่นะคะ ก็ขอบคุณคุณครูหนิงนะคะ
คุณหนิง
ครับ
แล้วก็
เขียนแล้ว อันนี้แม่โจ้ไปค่ะ แม่โจ้
นี้นะคะ
คลิปเด็ด คลิปเด็ด
แม่โจ้ก็เอาเลย พ่อก็เอาเงินให้เพื่อนก่อน
พญพงษ์
สามณี
มา มานี่ มานี่ แม่ต้อยด้วย
แม่ไซส์ L มีไหม
รับเสื้อ รับเสื้อ
เอาจะเจอ
อ๋อ หนูก็ล่ำได้บ่
วันนี้รู้สึกว่าเราข่าวดีกันทุกวันเลยเนาะ
เป็นเพราะผมมาหรือเปล่า
แต่ไซส์ L แล้ว
ไม่เกินคำบรรยายจริง วันนี้เรามีเรื่องดีๆ
เสื้อหนึ่งตัวเอาไซส์
นะครับ
M ใช่ไหม มันมีแต่ M
กินตั้งแต่เช้ายันเย็น มีทุเรียน
ป้าไทยบ้าน M
ผมไซส์ M นะครับเด้อ
แล้วก็มีการมอบเสื้อมอบอะไร
ไซส์ L
ได้ ได้พอได้แล้วค่ะ
ฮะ ไซส์ S บอก
ไซส์ L
S มีอยู่ของสามณี
มนไซส์ S ใช่ไหม ไซส์ S
เฮ้ย ครับ
เขียนแล้วค่ะ ป้าไทยบ้าน แล้วยังคอย
อันนี้ไซส์ M ครับ ขอบคุณครูหนิงมากนะครับ นะครับ
คุณครูหนิงนะครับ
ครับ ของครูหนิงนะครับเนาะ
ของครูหนิงมอบให้นะครับ
ครับ
ขอบคุณคุณครูหนิงนะคะ
มอบให้กับทีมยูทูบนะ
ครับ
เงินอีก
เดี๋ยวดูก่อนแม่
โอ้โห
พี่ราวันครับ พี่ราวัน
โอ้โห มีมอบเงินด้วย
คนละ 300 ค่ะ เสื้อหนึ่งตัวแล้วก็เงินคนละ 300
เอา ยายบัว
ของข่อยก็มีบ่
อ๋อ ผู้ชายก็มีบ่ครับ
มี
บ่
เดี๋ยวรอก่อน
โอ้
โอ้งานนี้ข่าวดี
ครับ ข่าวดีนะครับ รอบ midnight นะฮะ ช่องนี้ไม่เกี่ยวฮะ
แต่กัปตันมานี่
คู่ปรับกันครับ ยังเคลียร์กันไม่เสร็จ เดี๋ยวรอลุงจิมก่อนฮะ อีกช่องหนึ่ง
จัดให้ชัยนะวันนี้นะเราจะปล่อย
ไซส์ S
การปล่อยยางลมชัยนะ
ไม่ลำก็ลำไหมลูกลำไหม
ไม่
โอเคถ้าไม่ลำเดี๋ยว
พี่ชายรับไหม
ก็ยายโจ้นะ
ลำมันไหนครับ
เมื่ออื่น
กี่โมงครับ
ก็ยังไม่รู้เพราะว่ารอจากทางนู้นมาส่งเพราะมัน49
ได้ครับ
อีเมะอันนี้จากไหนนี่อีเมะ
คุณครูหนิงจ้า
คุณครูหนิงบอก
ทำได้ทุกอย่างเพื่อรางวัล เพื่อความอยู่รอดและคอนเทนต์
อาแม่คุณชาย
ครับ ครับ ผมเอาแล้วครับแม่ไซส์ M ครับ โอ้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
นายโพธิเนี่ย
ฮะไปเอาเสื้อแล้วก็คือซีเมนต์แล้ว
ลามโลตัว ขอบคุณนะครับ ขอบคุณคุณหนิงมากนะครับช่างพงก็ลำด้วยนะครับพรุ่งนี้ครับลำ
ผมไม่ได้รำครับ
ลำพรุ่งนี้ลำ
ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องโอสตอ
ครับช่องภูผาชัยนะฮะครับผมฝากด้วยนะครับ
สรุปนะฮะท่านผู้ชมทุกท่าน
นะครับ ก็
ครับ
ขอบคุณมากนะครับเนาะ
ทั้งวันเราได้รับข่าว
ที่วันนี้เป็นวันที่พิเศษสุด
มื้อนี้มื้อสันวันดี
ครับ
พี่น้องมื้อที่มีความสุข
แมน
เป็นวันศุกร์
สุขมืดมือ
อันนี้ที่เหลือนี่แจกเลยใช่ไหม
นะครับ สุขทั้งวันอ้าว ไปนั่นซะแล้วมนเอ๋ย
อันนี้ก็ยัง
เออลืมเลย
กวนแม่เขาแล้ว
อยากลำด้วยอ่ะแม่
โอ้ยเอาลา
ได้ใครบ้างกลับไปนะ
ป้าฮันนี่กับไผ่ในเมื่อ
ได้จังกึม
โอ้มิติใหม่ของการถ่ายคลิปใน FC ท่านซ้อนกันเลยนะ
ช่องแม่ออฟกับช่องพอนิ่งครับ
โอ้แล้วก็นี่
แล้วก็อะไรมุกดาพา
สามเครื่องนะฝากอีกเครื่องหนึงได้ไหมฮะ
ได้ครับผม
โอ้ยังว่างอยู่นะเนี่ย
ยังว่าง
โอ้นี่
ครับ
จามุกดาพาเพลิน
เอามูดาพาเพิ่นสนในโพธิล่ำคนเดียวสนลูกเนาะ
ครับผมได้ครับได้ครับผมยังไงก็ได้
แต่จริงๆก็อยากจะให้ลำทั้งนั้นพ่อจกมันจะออก
ฮะ
อ้าว
ยังไง
นะ
แล้วก็ให้ลำเลยนะให้เลยค่ะ
เป็น50คนอ่ะ
เอา
โอ้50 คน
แม่ว่าเห็นงามจังไหนก็เอา
แม่จังกึมก็จัดไป แต่ว่าเสื้อไม่พอก็ให้ใส่เสื้อกันไหนมาก
ครับผม
โอ้นำเสื้อมาแจกนะฮะ FC
แต่ว่าให้ถ้าใครไม่มีเสื้อก็ให้เอาเสื้อขาวธรรมดามานะคะ
เข้ามาครับเข้ามาครับ
นี่นะพี่น้อง
ใส่เสื้อขาวธรรมดา
อยู่ด้านนอกดีกว่า
เอาเดี๋ยว
โอ้โหได้เงินด้วยนะฮะ
เออโอ้ยโอ้โหนะครับนะ
ในโพธิ
ขอบพระคุณอย่างมาก
นะฮะพี่น้อง
วันนี้สุขทั้งวันจริง
สนุกสบาย
บาโจ้เสีย
นะครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนมุมนิดนึงฮะ มันสะท้อนแสงนะฮะ มันสะท้อนแสง มันสะท้อนแสงนะฮะด้านโน้น
คุณนิพาวี
แอนนั่นลูก
คุณไพลิน
ได้หมดแล้ว
หมดแล้วอยู่กกอก
นี่ก็เอามาที่จำปาดงอย่างเดียว
อันนี้ก็ยังเกิน
นี่ก็ไปเอาหมด
สวัสดี
ห้องข่อยนี่เจ้าไข่ข่อย
สวัสดี
มันเบิ้ลบ่เลยเลย
ไม่ก็แดจังกึมหนึ่งไง
นี่นะ
มันเกินบ่
นี่นะ
โอ้เกินเกิน
โอ้
เออนี่ให้โจ้เลย
ให้โจ้ให้โจ้อ่ะ
ข่อยเอาได้ข่อยได้
สมพ่อเอาไปหลายมันจึงมาพ่อเนาะ
โอ้ได้เยอะเลย
ให้ผมสามครั้งอ่ะ
โอ้โห
ก็เลยงงเอ้าไปจะไหนไห่หลาย
ให้สามครั้งเจ้าก็จะเอาไหม
เออ
เอาแล้ว
เสื้อมัน
ข่อยก็สิได้เอาลูกคนมาล่ำอีกเหรอเอาลงมาล่ำน้ำบ่
ใครยังไม่ได้รับเสื้อ
ของคุณทองบอก
นี่นะพี่น้อง
อันแม่เอาหรือยัง
อันนี้ไซส์ M นะครับ
เหลือมุกตาแม่
ได้
ได้จังกึ่งไม่ได้เอานี่
เหลือมุกตาแม่
จังกึมต้องเป็น L XL อ่ะ
มัน
บ่เอ็มได้อยู่
แม่ไม่อยู่เหรอพรุ่งนี้
ก็อยู่อยู่
เอาอยู่ค่อยให้เขามารับกับแม่
อันนี้คนที่ได้เสื้อนี่คือคนที่ได้รำเนาะ
อันนั้นเพื่อป้าแตนตัวนู้นเด้อไปเพื่อป้าแตนเรามามาแล้ว
โอ้ก็เป็นแม่มาต่อยมาต่อย
อ้าว
เอาไอเดีย
โอ้ ไปอาบน้ำครับ
ผมเป็นคนถ่ายคลิปครับผม
แสน
แสนนะฮะพี่น้องอยากจะดูมุมไหนนะ
แล้วก็ยังไปอีก
เอาทุกมุมครับ
งานนี้นายโพธิได้แค่มุมเดียวนะ
นายโพธิเป็นคนรำ
ตั้งแต่
เป็นคนรำไม่ได้ครับ
ค่ากล้อง200
ได้ได้ได้
แจ๋วนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณคุณหนิงเนาะทั้งเสื้อแล้วก็เป็นรางวัลอีกนะครับเนาะที่มอบให้ก็ขอบพระคุณอย่างมากนะครับ ก็ได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรารอทีมอีกหนึ่งทีมที่มาจากกกอกนะครับเนาะเราก็ถึงจะลำพร้อมกันทีเดียวนะครับ ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเนาะก็ฝากด้วยนะครับผลิตภัณฑ์ TP Skin นะครับขอนะ TP Coffee ฝากไว้ด้วยนะครับ FC นะครับเนาะสั่งได้ในนามชาแนลหรือโทรไปที่ 0927947526 หรือทักไปที่ Line นะครับ @TP Skin Official สั่งได้ในนามชาแนลขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับ สวัสดีครับ